สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของบัตรคนจน ที่ตอนนี้คลังจ่อเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนใหม่อีกครั้ง ผู้ถือบัตรเดิมก็ต้องทำใหม่ด้วย ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ และสำหรับข่าวนี้เราได้นำมาจากไทยโพสต์นะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการวางหลักเกณฑ์ เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ เพื่อเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ซึ่งมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน พิจารณาว่าจะเปิดให้มีการลงทะเบียนภายในปีนี้หรือไม่ ทั้งนี้การลงทะเบียนรอบใหม่จะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียน โดยคาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่น กรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถเข้าร่วมบัตรคนจนได้อีกกว่า 2 ล้านราย ขณะเดียวกัน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม 13.65 ล้านคน ก็จะต้องมาลงทะเบียนใหม่ เพราะกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไขผู้ที่ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมมากขึ้น เกณฑ์ต่างๆ เสร็จเกือบทั้งหมดแล้ว ขึ้นอยู่กับทางฝ่ายนโยบายว่าจะเดินหน้าต่ออย่างไร คงต้องพิจารณาให้เหมาะสม โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 จะส่งผลกระทบอย่างไร หากมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ เบื้องต้นหลักเกณฑ์การร่วมโครงการบัตรคนจนรอบใหม่จะเปลี่ยนไป โดยจะพิจารณาจากรายได้ของผู้ขอรับสิทธิ์ เช่น จากเดิมกำหนดรายละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ก็จะปรับเป็นรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อหัว กรณีแม่บ้านไม่มีรายได้ แต่เฉลี่ยรายได้ต่อหัวต่อครัวเรือน ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ก็จะยังได้รับสิทธิ์ ส่วนกรณีผู้ที่ไม่เคยมีรายได้มาก่อน แต่ในช่วงที่ผ่านมามีงานทำ มีรายได้ถึงเกณฑ์ แต่ยังมีบัตรคนจนอยู่ก็จะถูกตัดสิทธิ์ เช่น ข้าราชการ พนักงานเอกชนเป็นต้น รวมทั้งจะมีการนำสินทรัพย์เข้ามาเป็นเกณฑ์พิจารณาด้วย เช่น สมุดบัญชี ที่ดิน บ้าน นอกจากนี้เกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่จะช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง ปิดช่องไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาแอบอ้างสิทธิ์ ซึ่งบอกไม่ได้ว่าการลงทะเบียนรอบใหม่ จะมีผู้ได้รับสิทธิ์มากหรือน้อยกว่าเดิมที่ 13.65 ล้านคน เพราะจะมีทั้งคนที่เข้ามาเพิ่ม และคนที่ไม่ผ่านสิทธิ์ เพราะมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ทุกกรณี แต่บัตรคนจนรอบใหม่จะทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และทบทวนข้อมูลทุกปี เช่น ปีนี้หากมีรายได้ไม่ได้รับสิทธิ์ แต่หากปีต่อไปไม่มีรายได้ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ส่วนการที่จะเริ่มสมัครเมื่อไหร่ สมัครอย่างไรนั้น เดี๋ยวข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำข้อมูลมานำเสนอให้ทุกคนได้รับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ